เป็นผู้ช่วยซอซ่ออยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นไปได้ทำหน้าที่ได้นี่คือสุดยอด ผม ได้น้องที่เป็นนักการเมืองวันนี้ครับต่อไปในอนาคตข้างหน้าน้องเป็นซ่อจอน้องทำหน้าที่ได้ดีน้องจะก้าวไปสู้นายกอบจเป็นซ่อซ่อไม่ใช่เป็นปัญหาเลยครับเราต้องสร้างคนรุ่นใหม่ ผมในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมพลังชุมพร ก็ เป็นกำลังใจช่วยกันนะครับ แล้วก็ได้พัฒนากันพี่รุ้งก็ได้รวมครับนายกโต้งได้รวมกับวาทีซ่อจอพัฒนาตำบลชุมโคพัฒนาอำเภอปะทิวไปด้วยกันรวมกับทางผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น
มาเป็นผู้ช่วยสสของผมนะครับก็เดินกันไปด้วยกันนะครับแล้วก็ผมเองเห็น น้องติก็มีความตั้งใจ ชอบทางด้านการเมืองนะครับ ก็ตอนเป็นผู้ช่วยสสอยู่หรือว่าก่อนที่จะมาเป็นผู้ช่วยสส เราก็ไปเยี่ยม ไปทำงานไปลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงบ้างอะไรบ้างผมเห็นน้องติก็มีความตั้งใจ แล้วก็ชอบ
ซ้อเองคิดว่าตัวเองทำงานมานานพอสมควรอยากให้เด็กรุ่นใหม่นะครับหลานชายผมได้มาเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวชาวตำบลชุมโค นะครับและจะทำหน้าที่ดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องพี่น้องครับภายใต้ทีมพลังชุมพรเราสาบเราดูถึงปัญหาของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรแต่ขอให้เราได้ทำงานกันเป็นทีมทำงานตอบสนองความต้องการของพี่น้องวันนี้พี่น้องเห็นไหมครับ หลานชายผมอายุยังไม่มาแต่หัวใจอยากจะทำงานเพื่อสังคมดูแลพี่น้องชาวตำบลชุมโคนะครับขอขอคว้าน้องตีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสักวันหนึ่งเขาได้รับการเลือกตั้งได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องแล้วเดินทางไปทำงานรวมกับนายกโต้งรวมกับท่านนพรอุสิทธิ์ครับโดยเฉพาะผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นที่นี่นะครับเราอยู่กันกลมเกลียวนะครับเพื่อตั้งใจพัฒนาให้กับหมู่บ้านและชุมชนของพวกเรา
มีกลุ่มพลังสตรีของทุกตำบลในจังหวัดชุมพรและผู้นำท้องที่ท้องถิ่นที่เราจะเดินด้วยกันครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องมั่นใจได้เลยว่าการทำงานการพัฒนาการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ทุกพื้นที่ นะครับพวกเราสามารถดูแลพี่น้องได้อย่างเต็มที่วันนี้ขออนุญาตเปิดตัวน้องติที่จะลงสจในนามทีมพลังชุมพรในพื้นที่ของอำเภอประทิวพื้นที่ตำบลชุมโคและเชิญน้องติเลยครับอ่า อ้าว
ผมนายอติชาติวรรณนีตว่าที่ผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรอำเภอประทิวเขตสองก็อยากจะฝากพี่น้อง ชาวตำบลชุมโคและพื้นที่ใกล้เคียงครับ ขอ มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมพรให้ก้าวไปข้างหน้า ร่วมกับทีมพลังชุมพรขอบคุณครับ
วันนี้นะครับก็ได้มาเปิดตัวเพื่อจะให้พวกเราได้รับโอกาสดีๆในการพัฒนา จังหวัดชุมพร นี่ บอกว่า